สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านแม่ร่างทรงดอนปู่ตานะคะ แอดก็ได้มาพ้อผู้เพิ่นโชคดีถูกลอตเตอรี่2งวดติดแล้วนะคะ ซึ่งในงวด98เพิ่นก็ถูก65ใบค่ะ และงวด 83 เพิ่นก็ถูกเป็นแสนนะคะท่านผู้ชมกลับไปฟังนำกันค่ะว่า เพิ่นได้ตัวเลขมาแต่ไสได้ไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นคือถูกหลายใบแท้นะคะ ไปฟังนำกันเลยค่ะ ใบก็ทางงวด 98 65ใบ
65 ใบ
เพราะอันเอาภาพบรรยากาศผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่ 65ใบนี่เด้อค่ะเด้อ
อืม ครับ
อันนี้ล่ะเราโชคดีเนาะ
เออ89 98มันออก 98
98 ล่าง
98
97บนเนาะจ้ะ
งวด98บอกครับว่างวด83
98
98ได้65 ใบ
ได้ 65 ใบ
65 ใบลอตเตอรี่
ว่าวันนี้ผมซื้อ87น่ะงวดวันนี้ครับ400กว่าใบเออเนี่ย
สี่ใบ
จ้ะ
เออมันแสนหนึ่งคือ87น่ะ
87
เออเดี๋ยวผมกลับไปซื้อได้83เลยนั่น
โอ้งวด
งวด
บางผ่านมา
บางหนึ่งงวด83นี่เนาะจ้ะ
งวดเพิ่นให้ 83
แต่งวด83ก็ได้อยู่แม่นบ่จ้ะ
ได้แต่มันได้ซ้ำมาแสนกว่าบาท
งวดนี้ได้ไปครับนี่เอาลงตุ้มเนี้ยเราไป
ผม
วันนี้ซื้อตัวใดไปแล้ว
5005ครับผม
เรามัก50 05
ตัวนักเนาะ
ยังเคยอยู่มีหาอยู่ที่ว่า
จ้ะ
ค่ะ
ก็ 5005ก็มาติดกับ570ห้องนี้
เออ
กันนั่นล่ะปู่เพิ่นให้570คันมาเฮามาสลับเล่น
อืม
สลับเล่น
สลับอยู่ในนี่
รับเรียน 6
มันก็อยู่ในนี่คือเก่า
โชคดีถูกทุกงวดถูกมาจากงวดแล้วจ้ะ
เออเขาจะถือน้องๆนี่ละสองงวด
สองงวด
เป็นเนาะเป็น
อืมน้องสาวเลยดิ
พี่ชายบ่จ้า
ครับ
พี่ชายของ
ตาค่ายกันอยู่
อืม
เป็นพี่ชายของอันคุณแม่หอมหวน
นี่เขาชายมายืนเห็นว่า
ใช่ของแม่ล่าง
เออเออ898ว่าเขาคือ
โอ้
เออ
อ๋องวดที่เป็นถูก
เออมันถืออะไรหกสิบเดี๋ยว
งวดวันที่
เออ
1 กันยา
11 กันยาครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแล้วคนเขาไม่ได้98อันนี้
อืม ได้65ใบว่าซั่น
65 ใบแสนสาม
98
วันนี้เพิ่นจัดไว้แล้ว
อืม
65 ใบ
แล้ว
5005
นะคะ
ก็เลขใต้ดินก็ได้เยอะแสนกว่าบาท
นี่ล่ะค่ะผู้โชคดี
หมดตรงนี้เลยแสนกว่าบาทเนี่ย
ครับ
83
ครับ
งวดรอบแรก
ได้แสนเหลือแสนสาม
เหลือ
เหลือกำไรแสน
ถูกมาสองงวดติดแล้ว
ครับ
งวดนี้งวดที่สาม
งวดนี้ฝันดีไปครับที่ซื้อไว้แล้วฝันดีป่ะครับ
อ่าแต่ว่าผมว่าอะไรมันมีศูนย์กับห้าละ
น่าจะมีศูนย์ติด
เรามัก 50
อาจจะมีศูนย์กับหาแสดงว่า
แต่ก็เลข
เออแต่ผมบ่มักได้70ผมบ่มักเลยครับวันนี้ผมบ่มัก70
เพิ่นมัก เพิ่นมัก
เออ
จ้ะ
คือว่าสิออก5005 นี่ล่ะ
จ้ะตะเลขปูเพิ่นส่งให้เมื่อนั่นอยู่ดอนปูตา570เนาะ
570
ก็เป็นไปได้คือกัน
ผมมัก
แม่นจ้ะ
ครับ
เป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้
ที่ว่าหา59ก็คืออยู่59มันเพราะมันอยู่กับเกี่ยวกับหาบ่
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
59กับ50นั่นล่ะ
ค่ะ
ต้องกลับไปนำเด้
ครับ
เลข
จ้า
แม่นบ่ล่ะ
เก้าเลขเก้าหันหัวได้บ่
จ้า
คืออยู่56เออมีอีกตัวหนึงมี 56ได้ครับ
แม่
ค่ะค่ะเนาะ
กันมันกลับหัวเนาะ
เพราะว่ามันเตรียม59มา
จ้า
จ้า
เออมันต้องคือ
เอาไว้จักใบแล้วครับ50นี่อยากเห็นใบเด้
เออเดี๋ยวผมบ่ได้เอามาคือรถอีกคันหนึ่งครับผม
นับได้บ่ครับนับได้บ่ ประมาณ
ประมาณ
เออมาน่ะก็100กว่าบาท
100 กว่าบาท
100 กว่าใบพี่น้อง
สาธุ
<laughs> เอ๊ะบ่ได้ซื้อเออ
จัดมาแล้วนะครับ 50 100 กว่าใบ
ซื้ อขนาดนี้นี่ระดับเสียแล้วเนี่ย
อื
<laughs> จ้ะ
ผมซื้อมาตัวละแสนกว่าบาทครับตาม
แต่ ลอตเตอรี่เนาะจ้ะ
ครับ
ก็ฟังเบิ่งแล้วถูกเทอละคันถูกมาแล้วถูกเทอละเป็นแสน
เออถูกหลาย เออได้กี่ถูก
ซื้อหลายได้ถือหลายเนาะครับเนาะ
แม่นเขามักเลยเขาก็ซื้อเอาโลดเนาะ
วันนี้ วันนี้อาจจะถูกรางวัลที่
จ้ะ
เออมันก็อยู่กับดวงคนนำ
หนึ่ง
จ้ะ
แม่นบ่ล่ะ
จ้า
จ้ะ
เออ
แมนแมน
เออดวงเข้ามามันก็ซื้อไว้ก็ถูกโลดเนาะ
ค่ะ
ว่านี่คือว่า50ล่ะเพราะว่า
ซื้อไว้แล้วฝันดีบ่
โอ้ผมบ่ใครฝันหรอกผมบ่นั่นเนาะผมนอนดึกผมเลยบ่ฝันนะครับผม
อ๋อบ่ค่อยฝัน
คันว่ามากก็คือซื้อไว้เลยแม่นบ่จ้ะ
ซื้อเลยครับ
ซึ่งถูกมาหลายๆนะก็บ่ฝัน
บอกก็ได้ยินจากน้องนี่ล่ะว่า5 7เออ
570
จ้า
570เดี๋ยวนี้ว่ามัก50 นะ
อันนี้เลยมาซื้อหกประตูได้เนาะครับแม่นเล่นสามตัวหกประตูแล้วก็มี
ครับ อืม
เราจัดไว้แล้วนะคะจัดหนักแล้ว50นะคะ
เขาว่าจะเป็น 50แหละครับ
ตอนนี้
ลอตเตอรี่ 100กว่าใบแล้วนะคะ
เออ เออ อันนี้
จัดแล้วจัดแต่50นั่นบ่ค่ะ
ครับผมไปซื้อเลขตัวเดียวเนี่ยผมซื้อคือว่าเกิน 98
บ่ท่านได้ซื้อตัวอื่น
จ้ะ
เขาก็ซื้อ98ตัวเดียว
แสดงว่าเม็ดเดียวเนาะ
ว่า
คัน
50 เม็ดเดียวเลย
มัน ว่ามันนึงอะนะ87ถ้าออก87อะ400กว่าบาท
โอ้
อืม
ตัวหนัก
เออชุดละ2,055ใบนะผมซื้อนะครับ
ค่ะ
ก็คือยกสุดเลยคันยามเอาเนาะ
เขาขาย เอาหมดเลยผมเอาหมดเลยแต่ว่ามีขายแล้วเขาจะเอามาให้ผมหมดเลยเขาจะเอา
มีเท่าใดเอาหมด
ครับ
เพิ่นซื้อเลขเม็ดเดียวครับ
เออซื้อเดียวเลยมัน
คันมักก็คือเอาตัวนั้นคันถูกมากก็คือได้หลายไปเลยนะเพิ่นสิบ่ใหญ่
แม่น อืม
จ้ะ
ซื้อตัวเดียวเลยผมซื้อผมก็ได้หลายๆโหลดจังซี่นะ
งวดนี้เรามัก 50นะคะ
ผมก็เคยถือแค่หลายอยู่จังซี่นะ
จ้ะ ก็ถูก
จำซื้อเนี่ยมันถือแสนนึงบ่ได้ทุน
อ่า
เออ
บ่เคยลงทุนนะครับเคยลงทุนมันก็เลยบ่รู้
แม่ผมซื้อเลขตัวเดียวไปจังซั่นแหละ
นั่นเด้
จ้ะ
ครับ
คุณแม่เพิ่นก็เอาลอตเตอรี่
เออเอามาเบิ่งแบบนี้เออเออเออเพิ่นสิซื้อเขาซื้อ570ก็อันนี้
เราความเสียมาโซ่ จ้ะ
ได้ล่ะ
ชุดใหญ่
โอ้แซ่มาโซ่แน่
เอาปูจัดชุดใด
เออเบิ่งดูมัน
เดี๋ยวไปเบิ่ง
เนาะ
สุดใหญ่ล่ะติ
น้ำปูนะคะ
ชุดใหญ่น้ำปูคนก่อน
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำปูค่ะเบิ่ง
แลนแต่ละแลนเต็ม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 
ค่ะ
1 ตุลา
95
เอาบ่แม่นมีคนเฮ็ดเฮียบ่นี่
1 ตุลา เอาว่าเฮ็ดเหี่ยวมัน
เอาผู้ใดเฮ็ดเนี่ย
ผู้ใดเฮ็ดลอตเตอรี่เฮีย
ผู้ใดเฮ็ดลอตเตอรี่
ของ
95
เนี่ยว่าซั่น
95 ของอาจารย์สามารถ
อาจารย์สามารถมวยสิบ่แม่นมาอยู่นี่ว่ะ
เออครับเออถึงแล้วขนาดเนาะ
อาจารย์สามารถ
ถูกแล้วเนาะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เลขผมมันมีหาพอดีเข้ากันเลย
โอ
เออแล้วมาว่างูตัวปวดอยู่นี่เนาะ
้
1 ตุลาพ่อ
เป็นตาเงืดเป็นตาเงืด
เออนั่นตุลา
แม่นจ้า
เออแม่นอีหลีเนาะ
ซื้ออยู่ใส่
อยู่หน้าร้าน
มาทำลอตเตอรี่หล่น
ถ้าร้อนพอดี
บ่แม่นแล้ววันนี้มันหล่นอยู่หน้าบ้านแม่
รถที่หน้าบ้าน
หล่นใบไหน
95ตัวเดียว1 ตุลา
หมายเลข95พี่น้อง
อยู่ล้อรถเบิ่งทะเบียนรถนำ
959ด้วย
อ้าวตรงกันเลยค่ะ
หล่นตรง59ด้วย เอา อันนี้ครับ ใบลอตเตอรี่ของอาจารย์สามารถหล่นตรงนี้เลยครับ หล่นตรงล้อรถนี่ครับ
ตัวเดียวกันเลย
ครับตัวเดียวกันเลยครับ โอ้ยแปลกแปลกแปลกนี่ผู้ถือแค่
แสนนู่นเออกันเหลืออยู่ว่าเรียกว่าคนอื่นหันมากันเสียงบาท ไปยี่เสียงสามครับ แล้วมาที่ใครได้ยี่ดอกเป็นลาบนี่ดอกกันมันคือ
น่าเห็นว่า
ผมซื้อเลขหลาย
จ้าหามาสู่หมอ
แตกมันเหลือใบเดียวนั่นน่ะขาย200
อันนี้แตกไปเศร้าเกี่ยวเงินให้เขาเลยอีแม่
บ่คือสุดหาใบ
ใบเศร้านี่นุ่มนี่เห็นบ่นี่มีครบเบิด
เอานี่ไปแตกเลยเกิน
เอาไปมองก่อน1 2 3 4 5เอา
คุณยาย
จ้า
คุณยายยายยังมาเอาเลยแต่งวดก้อนนี่ก็เอาอยู่
แลกกันเด้อ
นั่น
แกเป็นนี่เป็นชิ้นกันแล้วเขาก็จังซั่น
นี่ค่ะ คุณยายมันจะได้รางวัลแล้ว
กันเด้อ
บ่ฮอจังไหน
ชื่อเอาเหลืออยู่น่ะก็ชื่อจังซั่นลูก
อืม
ยังไม่เอารางวัลที่หนึ่งนะ
จ้า
ก็ยังว่า
เอารางวัลที่หนึ่งจ้าหนูว่าเอาดอกรางวัลที่หนึ่ง
มันสิดังเนาะ
มันเอารางวัลที่สอง
แม่ ที่เฮาซื้อเลขแม่เมื่อนี้ผู้เฒ่ามักซื้อเลขเพราะว่าหยังมีเงินเดือนผู้เฒ่ากินได้เนาะ
ฝันดีปะ
ฝันมาได้เสื้อผ้ามีแต่ตัวงามๆ
ความฝันน่ะ จากที่ได้เลขเมื่อนั้นไปแล้ว
จ้ะ
95เนาะ
แม่นแต่ว่าไปซื้อแล้วก็จะบ่รับ
ฝันว่างใด
ฝันมาได้เสื้อผ้ามีแต่ตัวงามๆผู้ใดก็ซื้อผู้ใดก็เอาเบิดเสื้อผ้าน่ะ
บ่
เออ
ก็ได้กันหลายอยู่
ฮะ
ได้น้ำกันหลายอยู่เป็นบ่เสียผ้า
เสื้อผ้าผู้ใดกันซื้อก็เอาเบิด บัดนี้เจ้าของก็ว่า เสื้อตัวนี้ก็งามเนาะแต่ว่ามันคือตัวน้อยแท้ข่อยคือใส่บ่ได้แต่ว่าสิเอาไปให้ลูกว่าซั่น
ให้หมู่เบิด
บ่ให้
เอาไปให้ลูก
เอามาให้ลูกลูก
ให้หมู่เบิด
บ่ ยังเอามาให้ลูกอันได้เบอร์โทรไปกับมีคนมาถามเนาะ โทรมาหมู่บ้านเบิดมือรับโทรศัพท์ แล้วข่อยวิ่งรับโทรศัพท์
บางนึงก็ขออีกนิดขอเบอร์เจ๊จินดาแน่สั่น
เสร็จแล้วก็สงสัยก็สิมีผู้หนึ่งโทรมาก็บ่เรื่อง ซื้อ เพราะว่าน้ำเฮา
เพื่อนยายถามขอแบ่ง เสียสละเนาะ เสียสละแล้ว แล้วเหลือเขาสิเอิ้นแล้วเด้อ
คนเฮาคันบ่เป็นบ้าบ่ได้เว้ากัน
มาเอาไม้มีอยู่มีมาอยู่
แม่น
มีอยู่สุดนั่นมัน สุดรางวัลที่หนึ่งใบหนึ่งมาเอาแม่
ก็ยังว่า
เหลืออยู่สองใบ
เหลือสองใบ
916 570 916 570พุ่นน่ะ
โอ้ หกตัวป่ะ
ฮะ
หกตัวเลยมา
หกโตหกโตร้อยบ่แพง
รางวัลที่หนึ่ง ตัวไหนกะจ้า
895 570 895 570แม่น
นี่ล่ะ
เลขที่ออกวันที่1นี่ ตุลาคุณแม่
หมุนเอาหมุนรางวัล
ห้า
เออ
หมุนรางวัล
หมุนรางวัล 531 570 531 570ปัจจุบัน
ไปยังพูดให้เอากัน
เลขที่ออกไป
เลขที่ออก
อันโรค
ว่าเลขสิออก ไปตรงไล่จะไปเลขสิออก
ผู้ให้ แล้วถ้าผู้ได้ก็อย่าลืมมาเด้อเบิ่งละวัดเฮาเด้อมีแต่ขี้ตม
เอา หมอลำซิงเลยเทปปูนบันนี้แล้วก็จ้างหมอลำซิงมาเลย
เยี่ยมเยี่ยม
แม่น
เยี่ยม
แต่ว่าเต้นบ่เป็นนาห้านนะ
เต้นหน้าห้านบ่เป็นก็เต้นหลังห้าน
นะ แม่นบ่เต้นบ่